หลายๆท่านอาจจะเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันผ่านคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะคะ ในคอลัมน์ชื่อสวัสดีเศรษฐกิจนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงค่ะ จากคุณสุรพล โอภาสเสถียรค่ะ
สวัสดีครับทุกท่าน หลายท่านคงรู้จักเครดิตบูโรนะครับ แล้วก็แต่วันนี้จะมาอีกมุมหนึ่งจะทำให้พวกเราดูนะครับผมเอาของมาสักสองชิ้นนะครับมาให้พวกเราดู อันนี้เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้นมาจากเด็กนะครับที่เรียนชั้นปีสามปีสี่ นะครับที่ที่มหาลัยแห่งหนึ่ง ทำจากไม้ไอติม เอาไม้ไอติมมาทำ เห็นภาพไหมครับ เวอร์ชันนี้ ตอนแรกสุดที่เขาทำเนี่ยน้องๆที่คนนี้ที่ทำแล้วก็ขายที่ตลาดนัดจตุจักร เขาทำแค่เป็นรูป เป็นไม้ไอติม เขาใช้เทคนิคในการยิงสี นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาทำเป็นรูปดอกไม้ ถ้าทำเป็นรูปดอกไม้รูปทิวทัศน์ อย่างมากมูลค่ามันจะได้แค่ ห้าร้อยบาท ชิ้นนี้พอผมไปนั่งคุยกับเขาเสร็จแล้วบอกว่าใส่รูปนี้เข้าไปสิ สองชิ้นนี้นะครับรวมกันแล้ว ห้าพัน บาท นะครับและยังมีชิ้นที่ใหญ่กว่านี้นะครับ และตอนนี้เขาก็เอาสังกะสีมาทำต่อมาทำเพิ่ม นะครับยิงใช้เทคนิคยิงสีเข้าไป นะครับแล้วก็ออกมาเป็นรูปรูปนี้ผมจะติดไว้ที่ห้องทำงานแล้วก็ไว้ที่ห้องประชุมที่ที่ที่ออฟฟิศ นะครับทุกครั้งที่เราเหนื่อยทุกครั้งที่เราต้องเจอวิกฤตดูรูปนี้แล้วเราจะรู้สึกว่าเราจะมีพลัง ทุกท่านคงเห็นด้วยนะครับนี่คือวิธีการ add value เข้าไป บททดลองการนำเสนอนะครับผมยืนตรงนี้ไม่บังนะ เป็นบททดลองการนำเสนอนะครับทุกท่านลองดูนะครับ เรื่องที่หนึ่งให้เห็นภาพนี้นะครับชาลดาร์วินบอกว่า คนที่แข็งแรงที่สุดไม่ใช่คนที่อยู่รอดนะครับคนที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง Social Enterprise ก็เป็น solution หนึ่งเป็นรูปแบบวิธีทำธุรกิจอีกแบบหนึ่งนะครับ เราต้องเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจึงจะอยู่รอดในระบบทุนนิยมและก็เสรีประชาธิปไตยแบบนี้ นี่คือข้อมูลที่เราให้เห็นนะครับว่าในหนึ่งวินาทีของโลกนี้นะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เรามีประชากรเติบโตขึ้นนะครับทุกๆหนึ่งวินาทีนี่ สองจุดสี่ คนต่อวินาที เห็นการบริโภคของบ้านเราเห็นการบริโภคของของของทั้งหมดหรือยังฮะ การละลายของธารน้ำแข็ง นะครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าคิว นะครับ แล้วก็สูญหายของพื้นที่เพาะปลูก สองพันสามร้อย ตารางเมตรต่อวินาทีนะครับ มีผลิตรถยนต์ หนึ่งจุดสาม คัน จะไม่มีถนนให้วิ่งแล้วนะครับแล้วก็ผลิตโทรทัศน์ สี่จุดสอง เครื่อง กินแมคโดนัลล์หนึ่งวินาทีห้าร้อยชิ้น นะครับ นี่เป็นข้อมูลที่นักวิทยาศาสตร์ไทยเนี่ยเก็บมาให้เรานะครับ ดูกราฟทุกตัว นี่คือการบริโภคโลกยุคปัจจุบันนะครับมีการบริโภคเส้นกราฟทุกตัวชันหมดนั่นหมายถึงการบริโภคแล้วบริโภคอีก อัตราการเปลี่ยนมือถือของคนในยุคนี้นะครับ แปดเดือนเท่านั้นเองเปลี่ยนมือถือแล้ว คนในยุคผมเนี่ยสามปี นะครับ ยุค baby boomer นะครับผมเนี่ยจะห้าสิบอยู่แล้ว ครับ ประชากรจะล้นโลก ในปีสองพันห้าสิบนะครับตัวเลขนี้เอามาจากเป็น present อันหนึ่งนะครับที่เรามาดู จะเพิ่มขึ้นเป็น เก้าจุดสอง พันล้านคนในอนาคตข้างหน้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นปัญหาใหญ่ก็คือขาดแคลนอาหารขาดแคลนพลังงานและขาดแคลนน้ำประเทศไทยทำไมยังหลั่นล้าอยู่ได้ เพราะเราก็ยังมีอย่างนี้ยังพอกินพอใช้กันอยู่นะครับแต่ในอนาคตไม่แน่นะครับน้ำสะอาดเราอาจจะไม่มีทานก็ได้ ครับดังนั้นธุรกิจที่พวกท่านกำลังคิดและทำขึ้นมานะครับหรือแผนธุรกิจที่ขึ้นมามันจะตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ คนรวยก็จะรวยมากขึ้นไปเรื่อยๆมนุษย์เงินเดือนก็จะ ติดกับดักอยู่ตรงนี้โตไม่เท่าไหร่ส่วนคนที่จนก็จะจนลงไปเรื่อยๆอันนี้เป็นเส้นกราฟที่เห็นความมั่งคั่งนะครับถามว่าทำไมครับเพราะว่าคนที่รวยเนี่ยเวลาเขาทำธุรกิจ แล้วถ้าเขาอยากจะรวยโดยที่ไม่มีปัญหาเขาก็เอาซอร์สไปเรื่อยๆนึกออกไหมครับเมื่อทุกครั้งที่เขาเอาซอร์สนี่กำไรเขาจะโตขึ้น จะโทรไปเรียกแท็กซี่ที่นิวยอร์กเนี่ยจะต้องสายหมุนไปที่บังกะลอ ถูกไหมฮะจะมีแขกมารับ นะครับเพราะฉะนั้นคือการเอาซอร์สการเอาซอร์สก็คือการ fix ต้นทุนรักษากำไรคงที่ในขณะที่มนุษย์เงินเดือนที่อยู่ในในออฟฟิศเนี่ยอัตราการโตของเงินเดือนเราไม่โตเท่าไหร่หรอกครับดังนั้นการออกมาเป็นผู้ประกอบการจะเป็นทางออกอย่างหนึ่ง เห็นอะไรยังครับว่ามันมีห่างไปเรื่อยๆห่างไปเรื่อยๆ ผมอัปเดตให้ดูก่อนนะครับ นี่คือตัวเลข ที่ออกมาจากรายงานการศึกษานะครับค่าตอบแทน ซี อี โอ ของที่อเมริกาเนี่ยเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทกำไรสูงสูงขึ้นสองเท่าแต่พนักงานฝ่ายผลิต คือ labor เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ เอาเงินเฟ้อไปปรับแล้ว เห็นความเหลื่อมล้ำเห็นความยากหรือยังฮะ ทรัพย์สินทุกประเภทที่อเมริกานะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศที่รวยอยู่ในมือคนที่รวยที่สุดแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หลายท่านเคยดู YouTube ใช่ไหมครับตอนที่คนไปประท้วงที่ Wall Street banker ก็จะกินแชมเปญอยู่บนเพดานไอ้บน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 ไอ้ไอ้ไอ้เคาน์เตอร์ของตึกใช่ไหมครับแล้วดูคนมาประท้วง นี่ใช่ไหมครับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะการทำธุรกิจที่มันมันอาจจะเป็นทุนนิยมมากไป เรามาดูเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศมั่ง เกิดอะไรขึ้นครับประเทศไทยเนี่ยจะว่าเฮงก็เฮงนะครับก็คืออยู่ตรงกลางพอดีเจอทั้งสองด้านทั้งมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิกก็เจอพายุเจอเจอทั้งสองด้านนะครับอยู่ตรงกลาง ภูเขาน้ำแข็งละลาย อุณหภูมิเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเกิดน้ำท่วมใหญ่นะครับ อันนี้ให้ดูเลยนะต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะไปดูถึงชายทะเลชายฝั่งนะเกิดอะไรขึ้นครับ ตัวเลขพวกนี้ภาพพวกนี้ทั้งหมดผมรวบรวมมาจาก paper หรือก็สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ไทยเป็นคนบรรยายนะครับ นักวิทยาศาสตร์ไทยก็คิดเรื่องพวกนี้ได้ ทำไมพลังงานมันแพงทุกท่านดูกราฟนี้ท่านจะเห็น อัตราการใช้พลังงานสีฟ้าเพิ่มขึ้น ถูกไหมครับแต่แหล่งที่เราค้นพบพลังงานน้อยลง อัตราการใช้พลังงานเพิ่มขึ้น โลกเรา energy มันก็ต้องขาดแคลน ความต้องการใช้น้ำมันดูแค่จีนกับอินเดียก็เห็นแล้วครับ นะครับเพราะฉะนั้น opportunity ของท่านถ้าเราคิดดูว่าธุรกิจอะไรของท่านซึ่งเดี๋ยวจะดู ราคาพืชผลราคาสินค้าเกษตรราคาอาหารจะแพงขึ้น มันจะแพงขึ้นแพงขึ้น เหตุที่มันแพงขึ้นเพราะอะไร รายได้ต่อหัวของจีนเพิ่มราคาน้ำมันสูงเกินกว่าร้อย นะครับความแปรปรวนภูมิอากาศ ฝนแล้งน้ำบวกกับการเก็งกำไร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบทุนนิยม นี่คือรูปแบบการบริโภค รูปแบบการบริโภควันนี้ก็คือเขาอยากได้อาหารที่ปลอดภัย สารอินทรีย์ ท่านเคยไปร้านโดยเฉพาะไหมครับอยู่แถวแถวศิริราช เป็นร้านที่ขายสินค้าที่ปลอดสารพิษ คนเข้าร้าน เยอะมาก ถามว่าสินค้าเขาแพงไหมโดยเฉลี่ยแล้วมีราคาแพงกว่าตลาด แต่เป็นสินค้าที่ปลอดสารพิษ นะครับ ความต้องการอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่เรียกว่าอาหารและเป็นยา อิทธิพลหนึ่งของหนังเรื่องแดจังกึมอาหารและเป็นยา ถูกไหมครับ เรื่องผลกระทบเรื่องโลกร้อนเรื่องสัตว์เรื่องใช้น้ำมากไป เรื่องอาหาร นะครับ เห็นไหมครับถ้ามันออกมาจากแรงกดดันแรงผลักดัน driver ต่างๆนะครับเรื่องประชาชนที่มีอายุสูงขึ้น ท่านทราบไหมครับประเทศไทยจะเข้าสู่ยุคที่เขาเรียกคนแก่ง่ายตายช้า เขาเรียกสังคมสูงอายุนะฮะแต่ผมเรียกแก่ง่ายตายช้า คนที่มีสตังค์ แล้วก็ต้องการแสวงหายาอายุวัฒนะวันนี้ anti aging นะฮะทำทุกอย่างเพื่อให้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยอายุยืนยาวขึ้น Organic Product โต สองเปอร์เซ็นต์ ใน global ที่เป็น food supply เพื่อที่เป็น ออร์แกนิก เห็นไหมครับ มันตอบโจทย์ หลายๆคนทำโปรเจกต์ ผมเห็นที่เป็น picture ที่เป็นภาพ conceptual framework มาก็ทำพวกนี้ นะครับ ประเทศไทยนี่คือภาพประเทศไทยนะครับ ยุคของสมัยผมยังเด็กๆ ยุคปีหนึ่งสามเนี่ยนะฮะ สองห้าหนึ่งสามเนี่ย ผมเนี่ยเป็นยุค baby boomer ยุคที่ต้องสร้างชาติต้องมีลูกเยอะๆ หัวปีท้ายปีจำได้ไหมครับ คุณแม่มีลูกหกคน และบางบ้านมีแปดคนเก้าคน แล้วก็มันก็ baby boomer ก็ shift ขึ้นไปใช่ไหมครับ ณ ขณะนี้หลายๆท่านอยู่ตรงไหน ในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ข้อมูลจากสภาพัฒน์เนี่ย เราจะเป็นเหมือนโอ่งอย่างเงี้ยฮะ คนทำงานจะอยู่ตรงกลาง นะครับ เด็กเกิดใหม่จะน้อยลง นะครับ นี่คือนี่คือช่วงอายุจะเห็นว่าเส้นตัวเนี้ยเส้นที่ที่ที่ชิปขึ้นมาเนี่ย เห็นโกรธมันไหมครับมันจะเป็นจากเจดีย์มันจะกลายมาเป็นตุ่ม ฐานเจดีย์มันตอบว่าลูกค้าในอนาคตของเราคือ คนที่มีอายุ คนที่มีอายุจูจี้ไหมในการซื้อของจูจี้เรื่องมากไหมในการซื้อของเรื่องมากประหยัดไหมประหยัด เวลาเขาจะซื้อของเราเนี่ยแนวความคิดเขาคือประหยัดประโยชน์ แต่พวกที่ ช็อปไวใช้แหลกแดกด่วนเนี่ยประเภทนี้ก็จะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจซึ่งอาจจะไม่ใช่ลูกค้าของเรา ปีที่ประชากรวัยทำงานลดลงนะครับเห็นไหมครับ เขาบอกได้เลยว่าประชากรวัยทำงานจะลดลงลดลงจะเป็นอย่างไรบ้าง ในแต่ละประเทศ จีนเนี่ยปีหลังปีสองพันยี่สิบนะครับ ประชากรวัยทำงานก็จะลดลงไป ความเร็วของการเปลี่ยนแปลง ผมเห็นด้วยกับวิทยากรทั้งสองท่านที่พูดเมื่อกี้นะครับว่า ธุรกิจที่มีนวัตกรรมเนี่ยมีความเร็วเนี่ยประมาณร้อย ร้อยไมล์ต่อชั่วโมง นะครับ เพราะถ้าไม่เปลี่ยนแปลงมันก็จะอยู่ไม่ได้ นะครับ องค์กรภาคประชาชนครอบครัวในสหรัฐสหภาพแรงงานเห็นไหมครับ การเปลี่ยนแปลงแต่กฎหมายมันเปลี่ยนแปลงช้าเมื่อมันเปลี่ยนแปลงช้ามันก็จะส่งผลทำให้ความเร็วมันมันตามกันไม่ทัน ทำไมเศรษฐกิจสังคมมีการเปลี่ยนแปลงเร็วเร็วมากโคตรเร็วเลยทำไมมันเร็วนะครับใช้ภาษาแบบบ้านๆอย่างที่เราเข้าใจกัน มันเร็วเพราะตัวนี้ไงครับ อิทธิพลของเทคโนโลยีสารสนเทศ อิทธิพลของเทคโนโลยีสารสนเทศ